เมื่อทางญี่ปุ่นครับหลอกสามารถให้ไปชกโชว์ แต่ถึงเวลานี่กลายเป็นว่าเป็นการชกจริงครับงานนี้ครับสามารถจะรับมือยังไงครับนี่ครับ เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือหนึ่งในยอดมวยจากญี่ปุ่นครับซาโตชิงิซุมะครับ เจอกับทางด้านของสามารถพยัคฆ์อรุณ นะครับในรายการ เอ็ม เอ เจ เค เอฟ ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ครับเดือนเมษายนครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ มาครับซึ่งไฟนี้นี่ในข้อมูลบอกว่า เขาได้แจ้งทางด้านของสามารถให้ไปชกโชว์ครับ แต่ถึงเวลานี่เขาเอาจริงครับต้องมาดูว่าทางสามารถนี่ที่ตอนนั้นไปคือไม่ได้ซ้อมไปเลยครับจะรับมือยังไงครับอ่ะมาครับ จังหวะนี้ครับสามารถเดินขวาฟันศอกซ้ายครับ กติกามวยไทยนะครับถีบซ้ายครับ ทางด้านของสามารถหนึ่งสองครับ ทางด้านของซาโตชิแข่งซ้ายครับซาโตชิซานมาหมัดซ้ายจิ้มท้องไปครับผมสามารถ สามารถพยัคฆ์พยัคฆ์อรุณนี่ดีกรีท่านแบบเราทราบกันดีอยู่แล้วครับเรียกว่าดีกรีต่างๆมากมายครับ กระดาษ เอ สี่ นี่พูดไม่หมดครับ สำคัญเลยคือท่านได้รางวัลยอดมวยแห่งปีมาหลายสมัยครับแล้วก็ได้แชมป์ลุมพินีมาหลายสมัยครับ มาครับจังหวะนี้นี่คือเจ้าของฉายาเพชรฆาตนายกครับหมัดขวาครับโอ้โห ซาโตชิถึงกับลงไปกลิ้งหลุนๆเลยครับ โอ้โห เจอไปก่อนหนึ่งนับเลยครับนี่ครับ แม่ ตอนแรกบอกสามารถให้ไปชกโชว์ครับพอถึงเวลาเอาจริงครับสามารถก็เลยเอาจริงใส่เลยครับแข้งขวาครับจากสามารถ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ มาซ้ายจิ้มไปก่อนครับซาโตชิเอาระวังครับลื่นครับลื่นแม่ กรรมการเบรกทันนะครับหล่อลื่นครับหล่อลื่น สามารถพยัคฆ์อรุณนี่เรียกได้ว่าเป็นนักมวยไทยที่ประสบ ความสำเร็จเอาอย่างสูงมากๆเลยครับในยุคสมัยของท่านครับ เรียกว่ามีละครเวทีมีหนังมี ละครทีวีมี เรียกว่าเพลงของท่านเองด้วยนะครับ อ่ะมาดูดีกว่าครับจังหวะนี้ สายนี้ไม่โดนครับซาโตชิ หมัดขวาไม่ถึงครับหลบได้ครับแต่นั้นของสามารถ ใช้ประสบการณ์ครับ ความสายตาความว่องไวครับ กันไว้ก่อนครับซาโตชิแต่ลูกนี้ไม่โดนครับสามารถหลบได้จะเข้าไปเติมอือแข้งขวาครับสามารถ เรียกว่าปล่อยการ์ดสบายๆครับแหมโดนเตะขาก็แหมมีแสดงท่าทางเจ็บขาทำสามารถครับหยอกเย้าครับ จังหวะนี้ซาโตชิว่าอย่างไรครับเข้ามาครับอืมจะกระโดดเข้าใส่ครับแหม สามารถตั้งท่าไว้ก่อนครับ รอจังหวะครับ จิ้มซ้ายไปก่อนครับสามารถครับ เรียกว่าสามารถนี่เป็นนักมวยไทยที่ได้แชมป์โลกมวยสากลด้วยนะครับแข้งซ้ายครับจากสามารถ เก็บเดินเข้าหาถีบซ้ายมาครับซาโตชิหมัดขวาสามารถตรงไป ขวาตรงไปครับจากสามารถครับแหม ซาโตชิตอดขามาก่อนครับ หมดยกที่หนึ่งครับอือหือเป็นไงครับ แม่มาบอกทางเราว่าให้เราไปชกโชว์ครับพอถึงเวลาเอาจริงครับ พอเราเอาจริงนี่เจอหมัดเข้าไปทีเดียวนี่โดนนับไปก่อนครับอ่ะมาต่อยันยกที่สองเลยดีกว่าครับ แข้งขวาครับสามารถครับกันไว้ก่อนครับ ซาโตชิเข้ามาทีบดักไว้หนึ่ง หมัดจิ้มท้องจากซาโตชิครับเมื่อสักครู่ สามารถครับ เริ่มใช้การหยอกเย้าหลอกล่อครับจิ้มขวาไปครับ เรียกว่าถ้าสามารถนี่พูดได้สามารถจะบอกซาโตชิว่าอย่าเล้าหลาวเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอือหือแข้งขวาสูงจากสามารถครับ ขวานี้ไม่โดนครับเจอหมัดขวาแข้งขวาตามไปจากสามารถครับแหม หลบได้ดีครับขวาครับจากซาโตชิสาดแข้งมาจอกขามาครับ สามารถหมัดขวาไปก่อนครับ ซาโตชิจิ้มขวามาครับ สามารถเดินเข้าหาครับ อย่างไรดีครับซาโตชินี่แหมเหมือนกล้ากล้ากลัวกลัวครับ ไม่ยอมเข้าครับหมัดซ้ายจากสามารถศอกขวาครับสามารถ เก็บเข้าหาแข้งซ้ายลำตัวครับ อืมเจอเตะขาจากซาโตชิครับ ซาโตชิครับตอดไปก่อนครับซาโตชิแหม่ตอดอย่างกับปลากัดครับสามารถถีบขวาไปเมื่อสักครู่ แข้งขวาจากสามารถครับแหม่ลูกตอกส้นเดือยครับแข้งซ้ายส่งจากสามารถซ้ายเตะตะล่างครับหมัดหนึ่งสองซาโตชิแหม่สามารถหลบได้ดีครับ จังหวะนี้ล็อกเอาไว้ก่อนครับ อ่ากรรมการแยกออกมาครับ วางกันมาที่กลางเวทีครับทีมมาครับคว้าขาเอาไว้ อย่าเหลาๆครับศอกขวาจากสามารถครับแหม เราใช้ได้เต็มที่ครับอืมนี่ครับตอกส้นอีกแล้วครับแข้งซ้ายจากสามารถครับ ลูกที่สามารถใช้นี่หาดูได้ยากแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับแทบไม่ค่อยมีใครใช้ครับ นี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับแหม จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ หมัดขวาซ้ายจากซาโตชิ สามารถแหม่หยอกเย้าเลยครับบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยลองบ้าวมา แหม่แข้งซ้ายจากสามารถครับ ซาโตชิว่าอย่างไรแข้งซ้ายจากสามารถเจอหมัดจิ้มลำตัวจากซาโตชิ สามารถเรียกได้ว่าไม่ ลุกลี้ลุกลนนะครับ ออกอาวุธแต่ละครั้งนี่เรียกว่าหวังผลได้ครับ ไม่ออกสเปซสปะไม่ออกสุ่มสี่สุ่มห้าครับ save แรงเอาไว้นะครับ ดูครับไม่ต้อง footwork ให้เสียกำลังครับสามารถเดินสบายๆครับแหม ศอกซ้ายจากสามารถครับตั้งศอกเข้าไปศอกซ้ายตั้งเข้าไปอีกทีครับ ซาโตชิว่าอย่างไรครับซาโตชิซาโตชิหมัดขวามาครับซาโตชิ ซาโตชิอย่าลกๆนะครับซาโตชิครับอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับ อัดหมัดเข้ามานี่สามารถตั้งการ์ดรับได้หมดครับแข้งขวาครับหมัดขวาครับจากซาโตชิ สามารถนี่ออมแรงไปนี่ครับหมัดขวาดักครับลงไปนอนหงายแลวันอีกแล้วครับ โอ้โห ไม่ต้อง footwork ให้มากมายครับ รอจังหวะดักผางเดียวเท่านั้นครับ โดนไปอีกหนึ่งนับครับ ซาโตชิครับ เอาแล้วครับ ร้อยครับร้อยครับ จังหวะนี้มาครับ อือหือ ร้อยนัดจัดไม่พักเลยครับ เดินเข้าหาครับ นี่จระเข้ฟาดหางโชว์ไปทีครับ สามารถครับอ่ะหมดยกพอดีครับ เดินสบายสบายเลยครับ โอ้โดนไปหนัดเนียนครับ โดนไปหนัดเนียนนะฮะทางด้านของซาโตชินะครับ หนัดเนียนแปลว่าเยอะเยอะมากครับ ถีบซ้ายครับจากสามารถ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ภาษาไทยสำเนียงใต้ศัพท์ภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวเท่านั้นนะตอนนี้นะครับ ในประเทศไทยครับ มาครับ เดินเข้าหาซาโตชิแหม่ซ้ายไม่โดนครับสามารถนี่หลบได้อย่างดีครับ นี่สามารถบอกว่าเข้ามาระวังสองนะน้องบ่าวนะแหม เข้ามาเจอสองหนักนะน้องบ่าวนะระวังนะแหมสามารถบอกครับถีบซ้ายดักจากสามารถครับ หมัดขวาจิ้มไปครับสามารถ สามารถเดินเข้าหาครับเตะแข้งขวาเจาะขาไปครับโค่นต้นยางครับ แหมลูกเตะโค่นต้นยางครับโค่นยางกับตัดยางกับตัดยางจังหวะนี้หมัดขวาจากสามารถโอ้ถึงกับมีอาการพลือโชครับซาโตชิแหมซาโตชิเพรียงเสียแล้วครับอือหือ ค้ำเข้าไปครับสามารถครับ อืมหมัดขวาครับ จังหวะนี้ครับศอกขวาซ้ำระวังครับ ล็อกเอาไว้ครับซาโตชิล็อกไว้จะทุ่มเทแต่ทุ่มไม่ได้ครับแหมคนไม่ทุ่มเทก็ไม่โดนทุ่มทิ้งครับจังหวะนี้ครับอัปเปอร์คัตมาซาโตชิ สามารถค้ำไว้ก่อนครับศอกซ้ายสามารถสับไปครับอือแข้งซ้ายสามารถครับสามารถชี้บอกว่ามีแผลแตกหรือเปล่าน้องบ้าวนะศอกขวาแข้งขวาครับเจอหมัดขวาซาโตชิหมัดขวาลำตัวซาโตชิสามารถล็อกเอาไว้ก่อนครับสามารถในยิ้มเลยครับ แหมตบหลังครับบอกทีหลังอย่ามาเรียกมาชกโชว์นะครับ โอ้โห ชกโชว์แต่ถึงเวลาเอาจริงก็ ทำสามารถวิบได้ครับวิบนี่คือโมโหครับ พอวิบนี่สามารถก็เอาจริงได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ ซาโตชิเดินหาครับสามารถหลบได้ครับหลบได้ดีครับ เดินเข้าหาครับ ทำไปหมัดขวาครับสามารถหมัดขวาตรง ซาโตชิว่าอย่างไรครับซาโตชิ สามารถขู่เลยครับแหมขู่ ขู่แต่ไม่ทำครับ สบายสบายครับ ดูครับไม่ต้อง footwork ให้เสียแรงครับ เดินสบายสบายเดินตัวเปล่าครับหมัดขวาครับสามารถครับ รอจังหวะเท่านั้นศอกซ้ายครับจากสามารถศอกซ้ายตั้งเข้าไปครับซาโตชิออกหมัดขวามาเจอหมัดซ้ายสามารถครับซาโตชิหมัดมาสามารถตั้งการ์ดหลบไว้ อย่างไรดีครับอือหมัด ซาโตชิแบบเหนื่อยเปล่าครับดูต่อยก็ไม่โดนครับ โอ้โห หลบได้ดีครับดูครับสายตาครับโชว์สายตาหลบครับแหม่หลบแบบดิจิตอลกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ ซาโตชิว่าอย่างไรสามารถขู่ไว้ก่อนครับ สามารถเดินเข้าหาครับแข้งซาโตชิรวมหมัดแต่สามารถก็หลบได้หลบได้อีกแล้วครับ หมัดขวาลำตัวครับเล่นเป้าใหญ่ก่อนครับแต่เจอตั้งการ์ดดักไว้หมัดซ้ายติดการ์ดขวาซ้ายติดการ์ดก็ขวาอือหือเอาหลบได้ดีอีกแล้วครับสับศอกไปครับสามารถครับ ซาโตชิซาโตชิหมัดซ้ายขวาซาโตชิสามารถตั้งการ์ดไว้ก่อนสามารถการ์ดได้ดีครับ ป้องกันได้ดีไม่เหลาๆครับ ซาโตชิอย่าลกๆนะครับเดี๋ยวได้พัดพลกดังพึงครับหมัดซ้ายจากสามารถของซาโตชิมีอาการพลือโชเลยครับซาโตชิแม่ หยับหลงเหลงครับซาโตชิแหมมีการหลงเหลง หลงเหลงคือ ลงแรงนะฮะคือแบบเดินไม่อยู่กับที่ครับประมาณนี้ครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับตัดยางไปก่อนครับ ซาโตชิซาโตชิไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงหมดยกพอดีครับซาโตชิแหม เป็นไงครับ โอ้โห นี่ขนาดสามารถแกไม่ได้ซ้อมมานะครับเพราะนึกว่าจะมาชกโชว์เฉยๆครับดูครับ อย่างไรครับซาโตชิเดินเข้าหาขวาไม่โดนครับสามารถจิ้มขวาไปก่อนครับ ซาโตชิเดินเข้าหาครับจังหวะนี้อย่างไรดีครับ แข้งซ้ายสาดไปครับสามารถซ้ายเตะตัดหยางโค่นหยางครับตัดหยางครับแหมตัดพับในครับจังหวะนี้ครับตัดหยางไปครับตัดพับในครับอือโค่นหยางครับตัดหยางมาตัดไม่โดนครับซาโตชิ สามารถเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ว่าพลือครับว่าพลือซาโตชิว่าพลือเจอศอกขวาสามารถครับสับไป ซาโตชิเดินเข้าหาตัดหยางจะสามารถครับซาโตชิรวมหมัดเข้าใส่ติดการสามารถเข้าไปหนึ่งดองหนึ่งผังซาโตชิถึงกับถอยไปตั้งหลักเลยทีเดียวครับโอ้โหเป็นไงครับ อย่าเล้าๆครับซาโตชิครับ สามารถว่าอย่างไรดีครับ เตะมาครับซาโตชิ สามารถหมัดซ้ายไปครับหมัดซ้ายขวาครับว่าพลือครับน้องบ่าวแม่ เดินเข้าหาครับซาโตชิไม่โดนดีครับอัปเปอร์คัตขวาซ้ายสามารถอืมซาโตชิถึงกับถอยครับ อย่างไรดีครับ แหมสามารถแกยังไม่เอาจริงเลยครับ ดูครับสบายๆครับ แหมสบายๆอย่างกับเบิร์ดธงชัยเลยทีเดียวจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายตัดหยางจากสามารถครับ อืมศอกขวาครับดักเข้าไว้ แข้งขวามาครับหมัดขวาซาโตชิไม่โดนครับสามารถนี่เดินเดินแกเดินหันหลังให้เลยครับดูครับ แหมเดินเหลียวหลังให้เลยทีเดียวครับ สบายๆครับจังหวะนี้ครับ ดูครับซาโตชิเดินเข้าหาครับสามารถก็หยอกนิดนึงครับทีบไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ล็อกเอาไว้ครับ รัดเอาไว้ครับรัดแบบนี้ครับสบายๆครับกรรมการก็แยกออกมาครับ ถือว่าเป็นการพักหายใจครับ ซาโตชิเดินเข้าหาแข้งซ้ายสามารถครับสาดไปซาโตชิเข้ามาแข้งซ้ายหนึ่งผางจากสามารถครับลำตัวซ้ายอีกจากลำตัวครับซาโตชิ ซาโตชิว่าอย่างไรว่าพลือครับซาโตชิว่าพลือขวาล่างครับบัดขวาซ้ายซาโตชิติดการ์ดครับสามารถเดินสบายๆสามารถชี้ครับว่าเลือดออกแล้วน้องบ่าวเฮ้อเลือดไหลแล้วนะนะเลือดไหลเป็นสายโลหิตครับจังหวะนี้แม่ อย่างไรดีครับค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ก่อนเข่าซ้ายดักจากสามารถครับ สามารถบอกพี่ไม่อยากทำนะน้องบ่าวนะแหม พี่ไม่อยากทำน้องเลยอะไรแบบนี้ครับ ซาโตชิเดินเข้าหาครับหมัดขวาจากสามารถครับ ดันออกมาก่อนครับ อย่างไรดีครับค้ำไว้ก่อนครับ นะอย่าแคบน้องบ่าวอย่าแคบนะ หมัดขวามาครับจากซาโตชิซาโตชิก็มีความมุ่งมั่นครับเจอศอกซ้ายจากสามารถดักไปศอกซ้ายตั้งเข้าไปจากสามารถครับ อาศัยจังหวะที่เผลอครับซาโตชิ รวมหมัดมาไม่โดนครับอาแข้งขวาเตะมาก่อนครับซาโตชิ ซาโตชิว่าอย่างไรครับอย่างไรดีครับเอากอดไว้ก่อนครับนึกไม่ออกก็กอดกันไว้ก่อนครับ รักกันเข้าไว้ครับ เอาละครับ อ่าหมดยกพอดีครับ ขออภัยคุณผู้ชมในเรื่องของคุณภาพของภาพนะครับหาได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วนะครับ ก็ดูกันไปครับแข้งซ้ายจากสามารถครับถีบซ้ายดักไว้จากสามารถสบายๆครับซาโตชินี่บุกอย่างไม่มีท้อครับ ขนาดว่าโดนนับไปสองนับแล้วนะครับ แล้วก็เลือดไหลนะครับเลือดไหลเป็นสายโลหิตแล้วก็ยังเดินบุกอย่างไม่ท้อครับ ท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรครับจะเพชรแท้เพชรเทียมก็ต้องมาดูกันนะครับ สามารถก็บอกสบายๆครับน้องบาวครับถีบออกไปสามารถหมัดขวาจิ้มลำตัวจากสามารถ ขวาไปครับจังหวะนี้ครับ ซาโตชิว่าอย่างไรครับหนึ่ง สองไม่โดนครับสามารถหลบได้ครับดูครับสามารถเริ่มโชว์ footwork นะฮะหมัดหนึ่ง สอง สาม สี่ครับติดการหมดครับสามารถก็ล็อกไว้ผู้ชมก็พยายามเอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยขึ้นหรือเปล่านะครับ อืม อ่ะแยกออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ ซาโตชิเดินเข้าหาครับหมัดไม่โดนครับหมัดนี้ก็ไม่โดนครับสามารถหลบได้อันนี้ก็ตั้งการ์ดได้ดีครับแล้วก็หลบอีกแล้วครับอ่ะ อย่างไรดีครับซาโตชิอ่ะ สามารถการ์ดไว้ก่อนครับการ์ดไว้ ซาโตชิเข้ามาครับเตะตัดล่างครับสามารถจิ้มขวาไป เดินเข้าหาครับซาโตชิสามารถถอยดีกว่าครับเซฟแรงแล้วแข้งซ้ายดักครับโอ้ยถึงกับเซทลาครับแข้งซ้ายจากสามารถลำตัวครับถึงกับโครงเคลงโขลงแข็งครับแข้งซ้ายลำตัวสามารถอือหือซาโตชิมีอาการพือโชกครับซาโตชิแม่ถึงกับเล่นครับเมื่อสักครู่ โอ้โห เป็นไงครับ นี่ครับ ไม่เอาจริงครับจังหวะนี้ครับ เข่าซ้ายจากสามารถครับสามารถมาครับล็อกเอาไว้ครับ ล็อกไว้กดมาครับกดมากดมาแหมจากเข่าแต่ว่าหลุดออกไปก่อนครับซาโตชิ ศอกซ้ายสามารถดักไว้ ถีบซ้ายจากสามารถครับ ซาโตชิว่าอย่างไรครับซาโตชิอัปเปอร์คัตขวาครับสามารถล็อกไว้ก่อนครับอ่ารักกันไว้นะน้องบ่าวนะรักกันไว้ แหม ไม่เข็ดไม่ลาบครับซาโตชิตีไปหนึ่งที กรรมการแยกออกมาครับ อืม เดินเข้าหาครับซาโตชิ เตะดักไปก่อนครับสามารถเตะลำตัวดักจากสามารถครับซาโตชิต่อยไม่โดนอีกแล้วครับเมื่อสักครู่ ล็อกไว้ก่อนครับเอาล็อกเอาไว้ครับแหมล็อกคอไว้ก่อนครับ อ่าใจเย็นๆน้องบ่าวใจเย็นๆ ใจเย็นนะน้องบ่าวนะใจเย็นๆแหมสบายสบายสบายอย่าแคบอย่าแคบงูเกือบตกเวทีครับเอ้า จังหวะล้มแล้ว แม่เข่าแกลงไปบนตัวซาโตชิพอดีครับ โอ้โห เดินเข้าหาซาโตชิอัปเปอร์คัตขวาครับ สามารถล็อกไว้ก่อนครับ กอดไว้ครับกอดไว้ ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องแคบครับ สบายๆครับหมัดนี้ไม่โดนครับซาโตชิ สามารถก็ footwork โชว์เลยครับตอนนี้ จิ้มขวาครับสามารถครับ อย่างไรดีครับจิ้มขวาครับหมัดไม่โดนครับซาโตชิแข้งซ้ายดักจากสามารถครับอืมซาโตชิถึงกับตัวเอียงเลยครับเมื่อสักครู่ จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับสามารถ ล็อกไว้ครับ อืมผู้ชมปรบมือเลยครับก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหก็ชัดเจนครับ นะฮะตามสายตาเลยครับ สามารถพยัคฆ์อรุณก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ อย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ นะฮะโอ้ถึงกับหมอบขาเชือกเลยครับซาโตชิครับ นี่ครับ นี่คือไฟที่ทางญี่ปุ่นนี่หลอกสามารถว่าจะไปชกโชว์แต่ถึงเวลาแล้วเอาจริงครับ สามารถเลยจัดให้ครับอ่ะ ก็ผู้ชนะก็เป็นสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ซาโตชิถึงกับโค้งคำนับเลยครับ